สะอาดอยู่นะคะเนี่ย ดอกนี้ดูเหมือนจะงามเลย โอ้จริงๆด้วยค่ะ ข้างใน สะอาดมากเลย เก็บ เจออีกแล้ว หัวเหมือนไข่เลยค่ะ เวลาเก็บเราก็ต้องมาลุ้นนะว่าไอ้ตัวหอยทากมันกินหรือเปล่า วิ่ง สวยมาก ใช้ได้อยู่ อุ้ย น้องทากอยู่ข้างใน เอาออกไปก่อน อุ้ย นี่เจอสองดอกติดกันเลย แล้วก็ดอกนี้ มาเก็บดอกนี้กันก่อน อุ้ย โห อันนี้ก้านยาวเลยค่ะ โอ้ยทุกคน ดอกนี้ก็ สวยนะ อุ้ย น้องทากยังไม่มากินเลย ข้างในสะอาดด้วย นี่ อันนี้สองดอกคู่กันเลยค่ะ โอ้สวยจังเลย เก็บดอกนี้กันนะคะ อุ้ย เดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาดที่มันสกปรกสกปรกอะเนาะ หูดูขาอันนี้ดิ ยาวเหยียดเลย น้องหอยทากสองดอกงามๆแดดออกอีกแล้วค่ะ นี่ มาลุ้นดอกนี้กันต่อทั้งแมลงวัน <coughs> ทั้งแมลงวันและยุงก็เยอะแยะเลยค่ะ พาให้ดู อุ้ย มีดอันเนี้ยผ่าไม่ค่อยดีเลย เนี่ยดูเหมือนจะเก่าเลยเลยเจออีกดอกนึงแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเห็ดน้ำหมากจะออกเยอะ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก็จะเป็นพวกเห็ดผึ้งหวานอะไรเงี้ย ดอกนี้สะอาดมากเลยค่ะ ตัวหอยทากอันนี้ยังไม่มากินเลยนะ ดอกนี้สะอาด ดอกนี้ก็ดูท่าทาง โอ้ พูดไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ พอพูดพับแมลงมันมาเข้าปากเลยอะ <laughs> ก็คือว่าเก็บอย่างเดียวห้ามพูด <laughs> แมลงเยอะแยะเลย ทั้งยุงทั้งแมลง ขออนุญาตเก็บอย่างเดียวนะคะ พูดไม่ได้ แมลงเยอะมาก ดอกนี้ดูเหมือนจะเสียเลย โอ้แต่ขาใหญ่นะคะ อุ้ย นึกว่าจะเสีย โอ้ย ดูสิคะ สะอาดมากๆเลยอ๋อนี่ น้องทาก น้องทากออกไปก่อน เยี่ยมเลย จ้า โอ้อันนี้เจอสามดอกติดกันเลยค่ะ ตรงโน้นอีกเนาะ อยู่ใกล้ๆกัน พอเจอเห็ดแล้วนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า มันจะเสียไหม <laughs> ลุ้น อันนี้แสดงว่ามันออกหลายวันแล้วเนาะ อุ๊ย อันนี้เสียค่ะ เก็บปักไว้ก่อน มันเสีย มันแห้งแล้วอะ อันนี้ก็ต้องแห้งแล้วว่า <laughs> เสียดายจังเลย อืมไม่ต้องเก็บเลย อันนี้ก็แห้ง ปล่อยไว้ มีผลไม้กินด้วยค่ะ แย่เลย เห็นไหมเอ่ย เยอะแยะเลย ไปเราไปเก็บเห็ดกันต่อ อุ๊ย จิบแล้วหลุด ไม่ใช่หรือเปล่า ดอกนี้ไม่เอาดีกว่า เพื่อนๆค่ะดูเห็ดอันนี้ดิ เหมือนนี่นี่เลยอะมันฝรั่งเลยอะ เหมือน Kartoffel เลยอะ แต่มันไม่ใช่ Kartoffel นะคะมันเป็นเห็ด โอ้โหก้านยาวเลย ก้านยาวเหยียด ทีแรกคิดว่าเหมือนใครเอามันฝรั่งมา แกะทิ้งตรงนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ เห็ด